แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับสู้วันเกิดครับ
วันนี้เจอกับรุ่งภาณุ
ครับ
เราสู้บอลนี่ไปซ้อมอยู่ที่
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรร้อยสิบเก้านี่นะ
ครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดจุดห้า
เฮ้ย วันนี้ปล่อยๆมาชกเลยเหรอ
ไม่ปล่อยครับ
หรือว่าโตขึ้นโตวัน
ครับ
ร้อยสิบเก้ามันดีกว่าร้อยสิบเจ็ดมันสิบเจ็ดตึงไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
มองกล้องอ่าเราเป็นมวยเข่าหรือมวยอะไร
เข่าครับ
คู่ต่อสู้อะ
คู่ต่อสู้ก็เดินเดินเข่าเหมือนกันครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยร้อยสิบวันนี้โอ้ยวันนี้เท่าไหร่เนี่ยร้อยร้อยสิบเก้านี่ก็โอเคได้อยู่นะคุมกิโลร้อยสิบเก้า
ครับ สองโลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เราชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่เจ็ดแปดสิบได้ไหม
สี่สิบห้าสิบครับ
เจ็ดสิบนะสามไฟหลังเป็นไงชนะกี่ครั้ง
สามไฟหลัง ชนะ ชนะหนึ่งครั้ง
ชนะหนึ่งครั้งแพ้สองแต่ล่าสุดชกร้อยสิบเจ็ดนะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ร้อยสิบเก้าน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ตากครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องตากเป็นกำลังใจนะครับจะชนะกลับให้ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอให้โชคดี แนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมรุ่งภาณุแสนบารมีครับ
วันนี้ร้อยสิบเก้าปอนด์
ครับ
เราไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายเกียรติชยุทธครับ
ที่จังหวัด
สงขลาครับ
สงขลานะซ้อมมากี่วันวันนี้
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนเราเป็นไงมวยเข่าฝีมือด้วย
เข่าครับ
เข่านะแล้วก็ไอ้นี่เป็นยังไงสุบอลก็น่าจะเข่านะ
ครับ
เข่าชนเข่าแม่แต่เราได้ได้ยาวกว่าเขานะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบห้าได้
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ดครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้ตอนนี้
ห้าสิบกว่าครั้งครับ
สามไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชชนะสองแพ้หนึ่งครับ
เคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วมั้ง
เคยครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะเป็นไงบ้างเจอกับไอ้ซุปเปอร์บอลวันนี้ เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นในคลิปไหมเขายังไง
เข็นครับเข่าด้วยครับ
เข่าเขาสู้เข่านะเราน่าจะได้เปรียบความยาวหน่อย
ครับ ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สงขลาครับ
สงขลาฝากแขวนครับเชียร์หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ